ยารัตน์ครับสึนามินี่มาในเสื้อของญี่ปุ่นเลยครับ ส่วนด้านบุษยารัตน์เนี่ยมาในเสื้อสีฟ้าครับ สีเสื้อค่อนข้างใกล้เคียงกันครับเพราะฉะนั้นก็มีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยต้อง สวมเสื้อกั๊กก็เป็นด้านบุษยารัตน์นะครับ สึนามินี่อยู่อันดับ 5 นะครับ ตอนนี้ลงสนามไปแล้ว 12 ครับ ชนะ 7 ครับ เสมอ 0 ครับ ไม่มีเสมอเลยครับ ก็พูดง่ายๆครับ ไม่แพ้ก็ชนะเลยนะครับ อีก 5 แมตช์ที่เหลือก็แพ้ครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 21 คะแนนครับ โอ้โห โอกาสที่จะอยู่ 2 ใน 3 ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า แทบไม่มีทางแล้วครับ ริบหรี่จริงๆครับ พอตอนนี้อันดับ 2 เนี่ยมีถึง 28 คะแนนครับ ส่วนอันดับ 3 เนี่ยตอนนี้จุ๋ยเนี่ยแบบเรียลไทม์ก็มี 28 คะแนนเช่นเดียวกันครับ ที่จะมีลุ้นอยู่เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นทางด้านตลาดน้อยเท่านั้นแหละครับ ขวางมาทางด้านขวาครับเป็นทางด้านเจ้าหนึ่งครับ หนึ่งกระชากหลบ 1 2ดีดให้แล้วลูกนี้ ศูนย์หน้าวันนี้ของทางด้านอุสยารัตน์เนี่ยใช้เป็นทางด้านเจ้าแทนแล้วก็ทางด้านแฟมครับ ส่วนทางด้าน สึนามิให้เป็นทางด้านหนุ่มครับ วันนี้โวนี่สตาร์ทมาก่อนเลยครับ7คนแรกครับ เข้าปะทะลูกนี้ สาวครับ
ฮัลโหล ว่า ชนะแล้ว 5-1
ขวางออกมาทางด้านซ้ายครับโบ เบนแตะให้มาตรงกลางครับเป็นทางด้านหนุ่มจับนะลูกนี้ลั่นครับ ยังเป็นปอม โอ้โหลูกนี้แล้วช้าจริงๆครับต้องระวังครับจังหวะการเข้ามาบีบ ของทางด้านทีมบุษยารัตน์เนี่ยค่อนข้างเข้าบอลกันเร็วครับ บอลให้มาลูกนี้ยังไม่ถึงทางด้านหนุ่มครับยังโดนตัดได้ครับ แต่หลบได้โอ้โหตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับแล้วไปดีครับกระดกบอลมาแทน ยังเป็นทางด้านเต้ยครับผู้สาวตูชกบอลได้เอาแล้วหลุดขึ้นมาเป็นทางด้านปอนแล้วครับปอน แฟมสุดท้ายแฟมเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าแฟมครับจิ้มออกข้างไปได้ครับ เบียร์ แฟมครับ ยกบอลขึ้นมาแล้วลูกนี้โอ้โหโดนมือเต็มๆเลยครับ แล้วผู้ตัดสิน บอกเป็นเจตนาแล้วครับโดนเป็นใบเหลืองครับเป็นทางด้านเจ้าเก่งครับหมายเลข4ครับ ใบเหลืองแรกของเกมมาแล้วครับเป็นทางด้านสึนามิครับแล้วเป็นต้องบอกว่าตำแหน่งสำคัญด้วยครับเป็นกองหลังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังครับ เข้าวันนี้ ทำให้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะยากด้วยแหละครับ หนึ่งแต่หลบ2คนเลยครับจ่าสามไปลูกนี้ไม่ผ่านนะครับยังติดทางด้านโบครับเหยียบบอลหนีมาได้ แต่จังหวะจะจ่ายเพื่อนไม่ดีครับเก่งเอ้า สกัดแล้วบอลยังเข้าทาง เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาแล้วครับ จังหวะสกัดแล้วบอลไม่มาข้างหน้าแล้วครับ โวให้มาปอนครับ ปอนเจาะเข้ามาตรงกลางเลยครับดุ่ม จับแรกไม่ดีเอายังเป็นทางนั้นปอนตะลุยหลบ 1-2 สุดท้ายไปไม่ได้แหละครับลูกนี้
ตูเล่นมาตู
ทะลุไปได้จริงครับแต่ว่าไม่สามารถจะทำประตูได้ครับ ไปด้วยความเร็วจริงๆครับ ให้มาแล้วลูกนี้ ต่างฝ่ายต่างพร้อมเราเป็นลูกทุ่มมาเป็นนักสึนามิครับได้ทุ่มนะครับ ทุ่มเล่นสั้นๆครับมาลูกนี้เบนซ์ แต่หลบได้ครับเบนซ์อีกทีครับเบนซ์โอ้โห ไปไหนแล้วครับ พยายามจะควบบอลขึ้นมาหน้าริมเส้นนะไปเองครับตรงนี้ เก่งตรงเดียวเลยครับขึ้นมายังไม่พ้นครับเอาแล้วหน้าประตูลูกนี้จับ โอ้โหจังหวะยิงยังโดนเข้ามาเบียดด้านหลังครับ ได้ยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ทางด้านแทน บุษยารัตน์ยังได้เตะมุมกดดันอีกครั้งครับฝั่งขวาบ้างครับทีนี้ เปิดมาลูกนี้ก็ข้ามออกไปหมดเลยครับ เบนให้มาปอนเอาละครับตรงกลางตะลุยมาลบ1 2ไม่ผ่านนะครับโอ้โหทางด้านซ้ายเนี่ยทางด้านโบเนี่ยยืนเรียกด้วยครับขึ้นมาขนาดนั้นช่วยอยู่ด้านข้างแล้วครับ ไม่ผ่านทางด้านเจ้าหนึ่งครับหลบได้แล้วก็ยังไม่ผ่านทางด้านแบ็คขวาทางด้านทีมบุษยารัตน์ครับ เอาใหม่ครับปอมให้ลูกนี้เหมือนจะขาดด้วยครับเอาแก้ไขได้ครับหนุ่มตบมาตรงกลางเป็นทางด้านโบจับขวาดีขึ้นบอลเข้าขวายิงแล้วครับลูกนี้ติดครับ ยังได้เป็นแค่ลูกทุ่มครับ โอ้โหได้ยิงตรงกลางเน่งๆเหมือนกันครับทางด้านปอนครับ เบนครับ ให้ หนุ่มยกลูกนี้ก็เข้ามือผู้สาวตูครับ แล้วหมอทำท่าจะเล่นเร็วครับ แฝมขอคืนอยู่สั้นๆครับยัง ให้มาขวาครับหนึ่งแต่ลงตรงกลางทำชิ่งแฟ้มเอ้าโอ้โหแล้วขาดนะลูกนี้ ยังดีเป็นทางด้านเบียร์ครับ มาแก้ไขให้หนึ่งโอ้โหลั่นครับ แล้วบอลนี่ออกไปแล้วครับ บอลยังไม่ออกนะลูกนี้โอ้โห จะพยายามจะประท้วงว่าบอลลูกนี้มันออกไปแล้วครับผู้ตัดสินบอกว่าชัดเจนนะยังไม่ออกครับ สั่งให้แล้วครับพี่มันสั่งให้แล้วนะเมื่อกี้สึนามิ ด้านข้างมีหรือเปล่าไม่รู้ มีอยู่ไหมครับ ผ่านโค้งไม่หน้าประตูลูกนี้โอ้โหยังโดนโหม่สกัดทิ้งได้ครับแล้วสวนกลับขึ้นมาทางด้านซ้ายเลยครับแทนจะยกบอลลูกนี้ก็ ออกหลังครับโอ้โหดีแล้วเหมือนไม่ไปไหนเลยครับ
ตรงบันไดเนี่ย
ก็มันไม่มีใครยืนข้างสนามเลยไม่เอาตัวสำรองอ่ะ
มีพอดี
โอ้โหวันนี้7ผู้เล่นพอดีเป๊ะๆเลยครับสึนามิครับ บอลอยู่หน้าหนุ่มครับขวามาด้านซ้ายครับโว จะไปเองลูกนี้เอาแล้วครับแล้วโดนตัดครับโว ไปด้านแฟนขึ้นมาตบมาตรงกลางโวเคลียร์เองยังเข้าทางครับโอ้โหสุดท้ายนี่ เป็นนั่นผู้เล่นนั่นบุษยารัตน์แล้วครับแต่เองลูกนี้ก็ออกหลังไปเองครับ ยังดีครับพลาดแล้วไม่เสียประตูครับสึนามิ เกือบไปแล้วครับโว โอ้โหตรงกลางครับเกือบออกกล้องแล้วครับ เกมที่ผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกนะครับตอนนี้เวลาตาม scoreboard เหลือประมาณ9นาทีครับ เบนซ์ออกมาทางด้านซ้ายให้ไปโอ้โหแต่เพื่อนยังไม่รู้กันนะครับ เบียร์ เจาะให้มานั่นหนึ่งครับอ้าวแล้วโอ้โหดูว่าหนึ่งจับลั่นลูกนี้ยังมาได้ครับ เบียร์ไปเอง ตัวใหญ่ครับยังขวางอยู่ครับสุดท้ายโอ้โหฟาวครับเต็มๆครับโว ทั้งมือทั้งเท้าครับมาทุกอย่างครับ <laughs> ตั้งกำแพงครับ ไม่ทันตัวใหญ่กว่าครับโบเอามือผลักมาเลยดีกว่า เปิดไปลูกนี้ออกไปหมดเลยครับออกหลังเลยครับ ข้างสนามมาขอเปลี่ยนตัวครับเป็นทางด้านบุษยารัตน์ครับ สึนามินี่ไม่ต้องมองครับไม่มีครับ บอล7คนขนาดแท้ครับมา7คนพอดีเป๊ะๆเลยครับ โอ้โหลูกนี้ยังดีครับสปริง ไปดีด ออกได้ครับเนี่ย ปลายมือเลยครับลูกนี้เปิดเข้าไปตรงกลางยังโดนบ่งทิ้งได้ครับโบ เก็บตรงกลางเป็นทางด้านปอมครับได้ครับเก่ง นั่นครับลูกนี้อีกทีครับเก่ง แต่ยาว แต่ต้องไปช่วยทีครับยังเป็นทางด้านปอนครับ ปอน ขวางเอาทางด้านขวาครับปอม คือมาเก่ง ปาดเอาทางด้านซ้ายเลยครับโบ เบนครับ ยกบอลข้ามมาลูกนี้โอ้โห บอลมันเดินทางช้าครับ ปอมคืนไปที่ลูกสาวตู้เลยครับเต้ยเอามาถึงทางด้านเบนซ์ครับเบนซ์โยกตัดเข้ามาตรงกลาง ให้อีกทีครับ ตอนนี้เป็นทางด้านปอมครับ ค่อยๆเซตกันใหม่นะสึนามิครับ หนุ่มลงมาล้วงบอลเองเลยครับเบนซ์ให้มาโว โวคืน เบนซ์ครับว่าแห่ของบอลชุดนี้ค่อนข้างนานแล้วสึนามิทำชิ่ง 1-2 ลูกนี้เราพลาดเองอีกแล้วครับยังฉกกลับมาได้ครับบอล เอาตัวบังพยายามจะให้เพื่อนลูกนี้ไม่ผ่านนะ เห็นเพื่อนหน้าเจ้าหนุ่มเติมขึ้นมาแล้วด้วยก็คือจะพยายามจะให้ตามช่องครับลูกนี้ ข้างสนามครับเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ เบียร์ แสมจะยกบอลลูกนี้ ไม่ผ่านนะครับ ปั่นใช้ก้อยออกมาเลยครับทางด้านขวาครับ
ฮัลโหลครับครับผม ต้องเข้าไปรับภาษาอังกฤษนี่ต้องกี่โมงอะครับดึกได้ป่ะ เรียนอยู่ราชประชาครับ น่าจะประมาณกี่โมงถึงอะครับ อ๋อต้องเป็นพรุ่งนี้แล้ว โอเคโอเคโอเคได้ครับใช่ใช่งั้นเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ เซ็งเลยต้องเป็นพรุ่งนี้อีก
อะไรมา
ทุ่มสั้นๆครับมาตีให้ทีครับ เอาแล้วขาดแล้วลูกนี้ จังหวะจะสวนกลับขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเข้าจากด้านหลังครับ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ โอ้โหลงมาแบบนกปีกหักเลยครับ มีใครเข้าไปดูเพื่อนได้ไหมครับกอล์ฟครับเข้าไปดูเพื่อนหน่อยครับกอล์ฟ เข้าดูโวนิดนึง เจ็บ กลายเป็นลูกฟรีคิกของทางด้านสึนามิครับ อยู่ที่บอลเป็นด้านหมายเลข11นะครับหนุ่มขยับซอยเท้ามายิงลูกนี้โอ้โหทะลุกำแพงไว้ได้จริงครับ บอลเนี่ยมันไปซ้ายครับแล้วก็ไม่เข้ากรอบลูกนี้ ซ้ายแบบหลุดกรอบไปเลยด้วยครับ ดีดเข้ามาตรงกลางโอ้โหยังล้นออกมาทางด้านโบครับเหยียบบอล จ่อมาตรงกลางครับบอลแตะลบหนึ่ง ไม่ได้ยิงอีกครับเอาแล้วจับลูกนี้ลั่นเองครับ เป็นทางด้านเจ้าหนึ่งแล้วครับสวนกลับขึ้นมา ไวจริงครับลูกนี้แต่สุดท้ายโอ้โหคองบอลไว้เล่นยากครับ แล้วพยายามไปเกี่ยวครับโอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินเห็นแล้วครับเจตนาครับเชิญเลยครับเป็นทางด้านเจ้าหนึ่งครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเป็นใบเหลืองนะครับ ดูจากเจตนาแล้วครับเจตนาบางทีตะกี้นี่ชัดเจนนะพยายามจะดักไว้ก่อนนะครับโอ้โหแล้ว ได้ยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ ช่วงท้ายแล้วตอนนี้1 นาทีเศษๆครับน่าจะมีทดเวลาบาดเจ็บ เหมือนกันด้วยครับจังหวะเจ็บก็มีพอครับ ต่อขึ้นมาเอ้าโอ้โหทำชิ่งยังไงครับแฟม จังหวะชิ่งแล้วลูกนี้เล่นต่อไม่ได้นะครับ ป้อมยกบอลขึ้นมาลูกนี้ก็ออกข้างเหมือนกันครับ
ทำไมสนามนี้มันมืดจังเลยวะ เขาเปิดไฟไม่หมดหรือเปล่าวะพี่ เขาไปเปลี่ยนไฟเป็นแบบสี่ดวงแบบนั้นน่ะโคตรมืดเลยอ่ะ
ไฟไม่สว่าง
เออ ไม่ดูเนี่ยเขาเปลี่ยนไฟแบบนั้นไม่สว่างเลยเค้กดูหนามนู้นดิ ดูดิโคตรมืดเลย
ผมว่ามันอยู่ที่สว่างก็หลอดมัน
ไม่แล้วเขามีหลอดตรงนู้นด้วยเปล่าไม่รู้นะมันมืดไปหมดเลยอ่ะ มืดตึ๊บเลยนะ
ทดเวลาบาดเจ็บขึ้นมาแล้วเนี่ย2 นาทีครับ
ดีนะเขาไม่มาเปลี่ยนหนามนี้โหต้องเปลี่ยนหนามนี้ ไม่ไหวว่ะไม่ได้ไม่ผ่านนะหลอดมันไม่ถึงอ่ะมันยิงไม่ถึง
ความสว่าง
ความสว่างไม่พอ โหเขาบอกว่าไม่ทันต้องติดตั้งป้ายอยู่ต้องพรุ่งนี้ เซ็งเลย
เอ้าแล้วหลุดขึ้นมา3 คนให้มาลูกนี้ยังไม่ผ่านนะครับยังทีเป็นทางด้านปอนนะครับโอ้โหสุดท้ายจิ้มออกหลังครับได้ลูกเตะมุมครับ
ตูเล่นตูเล่น ตูเล่น
ออกเป็นลูกตั้งเตะนะครับ
ที่ไหนวะ ห้างเหรอวะ
เปียล็อกหลบได้ครับให้มาทางด้านขวา ยกบอลแปมลูกนี้โอ้โห ยังโดนเป็นผู้สาวตูครับออกมาชกได้ครับ หนุ่ม ดีดให้ทางด้านปอนโอ้โหเป็นทางด้านก็ยังเป็นทางด้านหนึ่งแล้วครับตัดได้หนึ่งยังเบียดคู่ไปแล้ว บอลยังอยู่ที่หนึ่งครับ โอ้โหเอาตัวรอดไปได้ครับหนึ่ง ไวครับนะคล่องแคล่วว่องไวเลยครับ ของบอลเหนียวแน่นเลยครับลองยิงซ้ายลูกนี้แบบบดครับก็เข้ามือผู้สาวตูครับยังอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับย้ำครับ2 นาทีนะครับ ปอนมองหาเพื่อนและยกลูกนี้ก็เลยออกไปเยอะเลยครับ อ้าวโอ้โหดูครับหนึ่งซ้ายก็ยิงครับลูกนี้ก็ข้ามคานครับ ตรงกลางนี่อิสระเลยครับในด้านหนึ่งครับตอนนี้เราปรับแผนกันใหม่ครับช่วงท้ายครับทางด้านบุษยารัตน์ครับเอาหนึ่งมาเล่นตรงกลางครับ ดูแล้วก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยครับอ้าวแฟมพลิกได้แปรลูกนี้ก็ยังเข้ามือผู้สาวตู่ครับคิดเรื่องความเร็วแล้วนะครับตะกี้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับยังเสมอกันอยู่0